น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ คณะหมอลำใจเกินร้อย ขอน้อมเกล้าส่งเสด็จ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสู่สวรรคาลัย ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมรำลึกถึงพระเมตตา ที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอดมา โดยเฉพาะด้านการแสดงพื้นบ้าน และจะสืบสานศิลปวัฒนธรรมให้คงอยู่คู่แผ่นดินไทยสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและศิลปินทีมงานหมอลำใจเกินร้อย ขอเชิญทุกท่านนั่งลงได้แล้วครับผมขอขอบคุณครับ
นี่คือเรื่องราวของความฝันที่ไม่ได้เริ่มต้นจากแสงไฟอันตระการตา แต่เริ่มต้นจากผืนดินที่แสนอบอุ่น จากทุ่งนาที่เคยใช้เป็นเวทีฝึกซ้อมร้องเพลง นี่คือเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อบอยสิริชัย ผู้ซึ่งมุ่งมั่นที่จะนำพาศิลปะหมอลำให้ก้าวไปในทิศทางที่สดใสที่สุด ตลอด เก้า ปีที่ผ่านมา เราได้หล่อหลอมเสียงลำที่เคยมีเพียงเครื่องดนตรีไม่กี่ชิ้น ให้กลายเป็นศิลปะที่ยิ่งใหญ่และตระการตา เราสร้างสรรค์เวทีที่เต็มไปด้วยแสงสีเสียง เพื่อนำพาวัฒนธรรมอีสานให้ก้าวไกลและเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศ แต่ทุกความสำเร็จทุกการเติบโตที่เกิดขึ้น ไม่เคยมีครั้งไหนที่เราเดินเพียงลำพัง ทุกครั้งที่เราเหนื่อย ท้อแท้ เราก็มีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านที่คอยส่งแรงใจ เปรียบดั่งสายลมที่พัดให้ต้นกล้าเติบโต และในวันนี้รวงข้าวแห่งความสำเร็จได้สุกปลั่งเต็มที่ พร้อมที่จะมอบความสุขให้ทุกคน และในวันนี้การเดินทางที่มุ่งมั่นตลอดทศวรรษ ได้นำพาพวกเราจากจุดเริ่มต้น จากดินสู่ดาวที่เจิดจรัสบนท้องฟ้าแห่งวงการหมอลำ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับทศวรรษแห่งความยิ่งใหญ่ บอย สิริชัย และคณะหมอลำใจเกินร้อย พร้อมแล้วที่จะมอบความสุขความยิ่งใหญ่อลังการ และตราตรึงใจที่สุดให้กับมิตรรักแฟนเพลงของเราทุกคน
แผ่นดินนี้คือแคว้นแดนสยาม เมืองงดงามล้ำค่าด้วยงานศิลป์ วัฒนธรรมคู่สยามแสนยอดเยี่ยม งามรอยยิ้มอิ่มใจในประชา ยิ้มสยามดังไกลไปทั่วล่า ดังนภาสายลมผิวปลิวสวาย รอยยิ้มฉ่ำแทนถ้อยคำจากหัวใจ ยิ้มสยามคู่คนไทยไปชั่วกาล
อลังการ เลอเลิศเกิดขึ้นแล้ว แผ่นดินทองเมืองแก้วชื่อสยาม ทั้งเวียงวังวัดวา อาราม สง่างามว่าวามตา น่าชื่น ชม